สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับบุญเดือน 3 บุญข้าวจี่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ลองนึกภาพตามกันนะครับ เช้าๆ ในภาคอีสานที่อากาศกำลังเย็นสบายเลย แล้วก็มีกลิ่นหอมๆ ของข้าวเหนียวปิ้งร้อนๆ ที่เรียกว่าข้าวจี่ลอยมาเตะจมูก มีความอุ่นจากเตาถ่านที่ช่วยคลายหนาว นี่แหละครับบรรยากาศที่คุ้นเคย แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังของว่าง่าย ๆ นี้ คือจุดเริ่มต้นของประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์ที่สืบทอดกันมาเนิ่นนาน เอ๊ะ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่า ของว่างที่ดูธรรมดาธรรมดาอย่างข้าวจี่เนี่ย จะกลายมาเป็นตัวแทนบอกเล่าเรื่องราวที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาและความหมายที่ลึกซึ้งขนาดนี้ได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบเบื้องหลังประเพณีบุญข้าวจี่ไปพร้อม ๆ กันครับ เอาล่ะครับ นั้นเรามาย้อนเวลากลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันเลยดีกว่า ซึ่งเป็นตำนานที่ทำให้ประเพณีนี้มีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆ นั่นก็คือเรื่องราวของของถวายจากหญิงรับใช้ครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าในสมัยพุทธกาลโน่นเลยครับ ที่กรุงราชคฤห์มีหญิงรับใช้คนหนึ่งชื่อว่านางปุณณทาสี ซึ่งชีวิตของเธอก็ไม่ได้สุขสบายเลยนะครับ ต้องทำงานรับใช้เศรษฐีอย่างหนัก แทบจะไม่ได้หยุดพักเลย มีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่เธอโม้แป้งมาทั้งวันจนเหนื่อยล้าไปหมดแล้ว เธอก็เลยเอารำข้าวที่มันเหลือๆจากการทำงานนี่แหละครับ มาผสมน้ำแล้วก็ทำเป็นแป้งจี หรือพูดง่ายๆ ก็คือขนมก้อนเล็กๆ ง่ายๆ กะว่าจะเก็บไว้กินเองเพื่อประทังความหิว แล้วจุดเปลี่ยนมันก็เกิดขึ้นตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนี่เองครับ ขณะที่นางกำลังจะเดินไปตักน้ำ เธอก็ได้พบกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกับพระอานนท์พอดี คือแค่ได้เห็นพระองค์เนี่ย ความเลื่อมใสศรัทธามันก็เกิดขึ้นในใจทันทีเลย นางเลยตัดสินใจนำขนมแป้งจี่ที่ตั้งใจจะกินเองนั่นแหละครับ น้อมถวายแด่พระพุทธองค์ แต่เชื่อไหมครับว่า ในขณะเดียวกันนั้นเอง ในใจลึกๆของเธอเนี่ย มันกลับเต็มไปด้วยความกังวล และความรู้สึกที่ว่าตัวเองต้อยต่ำมากๆ ก็เลยคิดไปว่า อาหารของเรามันดูธรรมดา ดูต่ำต้อยขนาดนี้ พระพุทธองค์คงไม่สวยแน่ๆ เผลอๆท่านอาจจะโยนให้สุนัขหรือกาไปก็ได้ แต่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยท่านทรงหยั่งรู้ความคิดในใจของนางปุณณทาสีครับ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ พระองค์เลยทรงรับสั่งให้พระอานนท์ปูอาสนะ แล้วก็ประทับนั่งฉันแป้งจี่ก้อนนั้น ต่อหน้านางทันทีเลย เพื่อให้นางได้เห็นกับตาว่า พระองค์ทรงรับของถวายที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ด้วยความเมตตาจริง ๆ โอ้โห แล้วผลลัพธ์ที่ตามมานี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ นางปุณณทาสีคือเต็มไปด้วยความปีติยินดีแบบสุดๆเลย หลังจากที่พระพุทธองค์ฉันเสร็จ ก็ได้แสดงธรรมโปรดนาง จนนางได้บรรลุเป็นพระโสดาบันเลยทีเดียว แล้วพอสิ้นอายุไข นางก็ได้ไปเกิดบนสวรรค์อีกด้วย เรื่องราวของนางนี่แหละครับ ที่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับประเพณีที่สืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ เอาละครับ ทีนี้เราข้ามจากโลกของตำนานในอดีต มาสู่ประเพณีจริง ๆ ที่มีชีวิตชีวา ซึ่งเฉลิมฉลองกันในภาคอีสานของไทยเราในปัจจุบันกันบ้าง เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง จากแป้งจี่รำข้าวธรรมดาธรรมดาของนางปุณธาสีในวันนั้น ก็ได้กลายมาเป็นข้าวจี่หอมๆที่ชาวอีสานนำมาถวายพระในวันนี้ และจากของถวายที่เกิดจากความยากจน แต่เปี่ยมด้วยศรัทธา ก็ได้พัฒนามาเป็นการเฉลิมฉลองของทั้งชุมชน ที่เต็มไปด้วยน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับ แล้วคำถามก็คือทำไมต้องเป็นช่วงเดือน 3 ล่ะ เหตุผลก็คือเดือน 3 ตามปฏิทินจันทรคตินี่แหละครับ เป็นช่วงที่อากาศในภาคอีสานยังคงหนาวเย็นอยู่ คนในชุมชนก็จะชอบมาก่อกองไฟผิงกัน เพื่อสร้างความอบอุ่น ซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย ที่จะเอาข้าวเหนียวมาปั้น แล้วก็ปิ้งบนเตาถ่านด้วยกัน โดยปกติแล้วประเพณีนี้มักจะจัดขึ้นหลังวันมาฆบูชาครับ ทีนี้เรามาซูมอินเข้าไปดูรายละเอียดของงานเฉลิมฉลองในยุคปัจจุบันกันดีกว่า ว่าในเทศกาลที่อบอุ่นไปด้วยไฟ ทั้งไฟจากเตาถ่าน แล้วก็ไฟแห่งศรัทธาและความสามัคคีเนี่ยเขามีการทำอะไรกันบ้าง มาถึงไฮไลท์ของงานกันแล้ว นั่นก็คือการทำข้าวจี่นั่นเอง เริ่มจากเอาข้าวเหนียวที่นึ่งสุกใหม่ๆ ร้อนๆ มาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แบนๆ แล้วก็เสียบไม้นำไปย่างบนถ่านไฟจนหอมกรุ่นเลยนะครับ จากนั้นก็เอาไข่ไก่ที่ตีไว้ มาทาให้ทั่ว แล้วก็เอากลับไปย่างอีกรอบ จนไข่สุกเป็นสีเหลืองทองน่ากินมากๆ บางที่ก็จะพิเศษหน่อย คือมีการสอดไส้น้ำอ้อยเข้าไปข้างในด้วย เพิ่มความหวานอร่อยเข้าไปอีก ความสำคัญของประเพณีนี้เนี่ยมันสะท้อนอยู่ในคำผญาหรือคำกล่าวของคนอีสานที่เขาพูดต่อๆกันมาเลยนะครับว่า เดือนสามคอยเจ้าหัวคอยปั้นข้าวจี่ ความหมายก็คือ พอเข้าช่วงปลายเดือน 3 ปุ๊บ พระสงฆ์ก็จะเริ่มตั้งตารอแล้วว่าเมื่อไหร่ญาติโยมจะเอาข้าวจี่มาถวาย แล้วคำกล่าวนี้มันยังมีท่อนต่อไปที่น่ารักมากๆด้วยนะครับว่าข้าวจี่บ่มีน้ำอ้อย จวดน้อยเช็ดน้ำตา แปลว่าถ้าข้าวจี่ไม่มีไส้น้ำอ้อย แล้วก็เณรน้อยอาจจะเสียใจจนน้ำตาไหลเลยนะ โอ้โห แสดงให้เห็นถึงความผูกพันแล้วก็ความตั้งใจของชาวบ้าน ที่อยากจะทำของที่ดีที่สุดไปถวายนั่นเองค่ะ ลองนึกภาพบรรยากาศในวันงานนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดเลย ชาวบ้านก็จะมารวมตัวกัน ช่วยกันทำข้าวจี่ พอทำเสร็จก็เอาไปตักบาตรถวายพระที่วัด ซึ่งที่วัดเนี่ยพระท่านก็จะเทศนาเรื่องราวของนางปุณณทาสี เพื่อย้ำเตือนถึงที่มาของบุญนี้ด้วย พอพิธีทางศาสนาเสร็จ ก็จะมีการละเล่นรื่นเริงต่างๆ เป็นการสร้างความสนุกสนานและความสามัคคีในชุมชนครับ แต่ว่านะครับ บุญข้าวจี่เนี่ยมันไม่ใช่แค่งานบุญที่จัดขึ้นมาลอยๆนะครับ จริงๆ แล้วมันเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้น คือเป็นส่วนหนึ่งของฤดูกาลแห่งการแสดงความขอบคุณเลยก็ว่าได้ คือในช่วงเดือน 3 เนี่ย ซึ่งเป็นช่วงหลังฤดูเก็บเกี่ยวพอดี ชาวอีสานเขาก็ยังมีอีกประเพณีหนึ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือบายศรีสู่ขวัญข้าวครับ เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความขอบคุณต่อพระแม่โพสพ แล้วก็เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับข้าวเปลือกที่เก็บไว้ในยุ้งฉางด้วย จะเห็นว่าทั้งหมดนี้มันคือวัฒนธรรมที่ให้ความเคารพต่อข้าวและผลผลิตทางการเกษตรอย่างแท้จริง พอเรามองภาพรวมทั้งหมดแล้ว ก็จะเห็นเลยว่า บุญข้าวจี่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่การเอาข้าวไปปิ้งไฟถวายพระ แต่มันคือการเฉลิมฉลองของทั้งชุมชน เป็นเรื่องของศรัทธา และเป็นเครื่องย้ำเตือนความเชื่อที่ว่า แม้ของถวายจะเล็กน้อยแค่ไหน แต่ถ้ามันถูกมอบให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้วแล้วก็ มันย่อมมีพลังอันยิ่งใหญ่ได้เสมอครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ชวนให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะครับว่า ในชีวิตของคนเราเนี่ยอาจจะมีการให้เล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้าง ที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไป แต่จริงๆ แล้วมันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่และคาดไม่ถึงซ่อนอยู่บ้างหรือเปล่า